สวัสดีค่ะมาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ Inside YouTube นะคะมาคุยกันนะคะพูดคุยกันถึงเรื่องช่องหลักช่องดันและก็ช่องรอง <laughs> เล็กๆคนสงสัยนะคะว่าเดี๋ยวขอเสียบไมค์แป๊บอะไรประจำเลยทุกทีเลย แป๊บหนึ่งอ่ะมาได้ละโอเคคุยกันนะคะ คุยกันว่า สงสัยไมค์มันฟรุ้งฟริ้งมากนะคะทุกคน โอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องเราจะไม่ เราจะไม่เสียบไมค์ไว้ที่หน้าอกอีกต่อไปคืออะไร เราจะพาทุกคนมารู้จักกับการทำ YouTube มือใหม่นะคะมือใหม่หลายๆคนยังไม่รู้ช่องหลักคืออะไรช่องรองคืออะไรช่องดันคืออะไรนะคะก็จะแอบงงๆนะคะจริงๆที่เรียกว่าช่องดันบางคน create สร้าง account มาหลายๆ account เพื่อที่จะมาดันช่องตัวเองให้ได้ชั่วโมงให้ได้ยอดซับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่อยากจะแนะนำไม่อยากจะบอกว่าไม่ควรทำเพราะว่า เพราะว่า YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มหรือว่าอินเทอร์เน็ต ไอ พี address ต่างๆนะคะเขาฉลาดพอที่จะไม่ให้คุณทำแบบนั้นนะคะ <laughs> แต่ก็เออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะก็เลยอยากจะ มาบอกว่าถ้าใครทำอยู่ก็ จะทำต่อก็ได้หรือว่าจะหยุดก็ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่นะคือ เคยเคยตอนที่เราทำ YouTube ใหม่ๆเราจะมีคนที่ที่เราแบบรู้จักอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามี YouTube ห้าช่องเราก็งงฮะทำไมต้องทำตั้งห้าช่องอะไรเงี้ยทำไว้เพื่อดันตัวเองนั่นเองนะคะหลายๆคนจะไม่พูดแต่ไหนๆเราก็มาเจาะลึก Insight กันแล้วนะคะ Inside YouTube ก็ใน YouTube มันมีอะไรนะคะสตาร์ก็จะมาเจาะให้ทุกๆคนได้รู้นะคะหลายๆคนสร้างช่องมาเพื่อดันช่องตัวเองทีนี้การที่ใช้อินเทอร์เน็ตสายเดียวกันหรือว่าการที่ใช้ ไอ พี address เดียวกันแล้วก็ทำอะไรที่มันพฤติกรรมที่เป็นบ่อยๆบ่อยๆสม่ำเสมออย่างเงี้ยเขาก็จะจับคนได้นั่นเองนะคะก็เลยไม่อยากแนะนำอะไรที่มันผิดกฎธรรมชาติอ่ะก็คือไม่ควรทำถามว่าสายดันคือสายอะไรสายก็ไม่ค่อยขาวสะอาดเท่าไหร่หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีช่อง สี่ ห้า หก ช่องแล้วแต่ละช่องก็ active ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คืออย่างสตาร์สตาร์ก็มีหลายช่องมากนะคะจะเป็นทำผมจะเป็นเล่าปรัชญาชีวิตจะเป็นอ่านหนังสือทำพอดแคสต์คือคือเรา active มันตลอดแล้วเราก็ไม่ได้เอาช่องนั้นมาดูช่องนี้ช่องนี้มาดูช่องนั้นอันนี้คือถือว่ามันเป็นปกติแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไลฟ์แล้วก็เปิดดูไลฟ์ตัวเองสี่ช่องมาเปิดดูไม่มีใครมาดูเลยแล้วก็มีแต่คุณที่มาดูคุณเองอย่างเงี้ยมันทำไปเพื่ออันนี้ก็ก็ถามหลายๆคนที่เขาแบบเออที่ทำว่าทำไปเพื่ออะไรถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดจะทำแบบนั้นคิดคอนเทนต์ดีๆออกมาดีกว่าไหมเพื่อที่จะให้ อ่าเพื่อที่จะให้คนอื่นได้เข้ามาดูคอนเทนต์ดีๆของเราที่เรา create ออกไปดีกว่ามานั่งไลฟ์แล้วก็สร้างช่องดันมาดันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในความรู้สึกสตาร์นะแต่ถ้าคนอื่นคิดแบบอื่นก็ก็ไม่ผิดนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะคิดอ่าเราก็เลยมาพูดว่ายังช่องหลักหลายๆคนบอกว่าช่องหลักก็คือช่องที่คุณทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะช่องที่คุณอย่างของสตาร์ก็จะมีสตาร์มีช่องหลักมีช่องรองมีช่องแบบว่า main channel อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีเป็น channel host หรือว่า channel brand ก็แยกแยกแยกออกมาได้ channel brand ก็คือการที่เราสามารถที่จะตั้งแอดมินได้การที่เราสามารถที่จะ มี account ให้คนอื่นเข้ามาเขาเรียก access account อันนั้นได้เข้ามาแบบมีความมีส่วนร่วมมีมีการจัดการ account ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ของแต่ของ Star ไม่มีช่องดัน <laughs> ถ้าหลายๆคนเวลาแบบเข้าไปไลฟ์ใครหรือว่าเข้าไปแบบไปคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าช่องดันใครเนี่ยจริงๆ Inside YouTube ไม่ใช่ช่องดันของใครๆนะคะเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ YouTube เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์นะคะเป็นการทำ online marketing ที่สอนหรือว่าสอนพูดคุยไม่ใช่สอนหรอกพูดคุยประสบการณ์การทำ YouTube แล้วก็แนะนำแชร์แบ่งปันกับการทำ YouTube ที่เราประสบมา past two years ที่ผ่านมานะคะว่าเราเจออะไรมาบ้างเราก็เลยอยากจะแบ่งปันให้ ให้คนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาทำ YouTube ทีหลังได้ฟังได้แบบรับรู้ว่าเออกฎ YouTube มันเป็นแบบนี้เคยผิดกฎไหมเคยเดินแบนช่องไหมเคยอะไรอย่างเงี้ยเรามีประสบการณ์ตรงนั้นค่อนข้างเยอะเราก็เลยอยากจะมาแชร์นั่นเองนะคะว่าทำยังไงไม่ให้ผิดกฎ YouTube แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าทำยังไงให้มันสร้างรายได้ได้โดยที่ไม่โดนบล็อกหรือว่า ให้มันมีโฆษณาลงได้โดยที่คุณไม่ติดขัดหรือว่าช่องไม่โดนแบนนั่นเองนะคะทีเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีช่อง สามสี่ ช่องคุณก็เอาช่องนั้นให้มัน active ไว้ตลอดเงี้ยลงคลิปเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ว่าไปนะคะก็คือพยายามที่มัน active วันก่อนมีพี่คนหนึ่งอยู่นอร์เวย์ก็ถามสาวว่า ทำไมมันมีสองช่องแล้วแล้วทำไมเวลาโหลดมันขึ้นแต่ช่องอีกช่องหนึ่งที่พี่เขาไลฟ์ประจำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยากจะบอกว่าต้องไป change account ต้องไป switch account นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าสลับบัญชีนั่นเองนะคะ ไปสลับบัญชีเพื่อที่จะให้มันอยู่ในบัญชีที่เราอยากจะอัปโหลดรูปภาพต่างๆหรือว่า ข้อ วิดีโอต่างๆนะคะอย่างอย่างพี่เขาก็ทำแบบสมมติว่าเป็น เป็นคลิปความรู้แล้วก็เป็นคลิปไลฟ์สไตล์บางทีเขาเปิดคลิปความรู้เป็นช่องที่เป็นความรู้ไว้ตลอดตลอดเราไม่ได้สลับบัญชีแล้วเวลาเราจะลงไลฟ์สไตล์อัปโหลดขึ้นไปแบบนี้ค่ะมันจะไม่เข้าไปในช่องที่เราอยากจะให้มันเข้าไปคุณต้องไปสลับบัญชีก่อนนะคะหลายๆคนถามว่าต้องปิด account หรือเปล่าต้องอะไรหรือเปล่าไม่ต้องปิดนะคะก็ไว้แบบนั้นเลยถึงแม้ว่าคุณจะใช้อีเมลเดียวกันก็ก็ไม่เป็นไรนะคะอีเมลเดียวหนึ่งอีเมลนะคะ Gmail สามารถมี Account ได้หลาย Account มากนะคะ ในกรณีที่ Account นั้นๆ บัญชีนั้นๆ ไม่ได้ทำผิดกฎ YouTube คุณก็สามารถที่จะยังเปิดสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ มีพี่อีกแล้วนะคะที่รู้จักก็บางทีก็อย่างว่าแหละสไตล์บางคนชอบแชร์ประสบการณ์เนาะเราก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เขามีช่องหลักซึ่งเป็นช่องไลฟ์สไตล์แต่ทีเนี้ยมีอันนี้พี่เก่งเอ่ยถึงนิดนึงเลยนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีช่องหลักช่องหลักพี่เก่งคือ คือช่อง เจสซี่แอนด์เจมทีเนี้ยช่องช่องนี้คือช่องหลักขยันมากทำทุกอย่างมากแต่ว่าไม่ไปยังไม่ไปถึงไหนนะคะอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจพี่เก่ง แต่ช่องรองช่องที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่คอนเทนต์มันดังคอนเทนต์มันปังมันโดนคือช่องฟุตบอลนะคะ Thumb Up Never Down นะคะก็เลยอยากจะมาพูดคุยเมาส์มอยช่องพี่เก่งให้ฟังนะคะคนนี้เขามีสองช่องแล้วช่องรองมันดันสร้างรายได้ได้ก่อนมันดันผ่านกฎก่อนเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นช่องหลักช่องรองแล้วแต่คุณจะเรียกแต่ว่าผลสุดท้ายแล้ว YouTube เขาไม่ได้เห็นว่าช่องนี้มันเป็นช่องหลักฉันต้องให้ก่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ YouTube เขาดูว่ากระแสของช่องนั้นๆที่ที่คนให้ความสำคัญที่คนดูให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็น ข่าวหรือฟุตบอลหรือว่าอะไรนะคะการ engage ของคนการ ที่มีคนเข้ามาดูการที่มีคนติดตามถ้าครบ หนึ่งพัน subscriber หนึ่ง สี่พัน ชั่วโมงหรือว่า สองแสนสี่หมื่น นาทีนั่นเองนะคะก็จะได้ผ่านกฎแต่กรณีนี้ ถามว่าผ่านกฎง่ายไหม ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยมันก็ผ่านง่ายนะคะใช้เวลาแบบ ของของ Star ก็ใช้เวลาประมวลผลหรือว่าตรวจสอบหนึ่งอ่าหนึ่งวันหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าช่องไหนที่มันมันมีประวัติเสียๆมาก่อนหรือว่าช่องไหนที่มันทำอะไรที่มันดูไม่ค่อยบริสุทธิ์สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันไม่เป็นธรรมชาติมันมีอาการผิดๆออกไปนะคะผิดธรรมชาตินะคะก็ก็ตั้งแต่สามวันถึงหนึ่งเดือนนะคะเขาก็ให้รอแล้วแต่นะคะบางบางช่วงก็จะพิจารณาเร็วถ้าช่องของคุณไม่ติดขัดอะไรถ้าช่องไหนที่มีมีพิรุธที่น่าจะต้องตรวจสอบเพิ่มหลังจากที่ระบบมันตรวจสอบแล้วระบบอัตโนมัติตรวจสอบแล้วก็จะ มีบุคคล แบบบุคคลทั่วไปมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งอันนี้ก็มันก็ต้องรอนานนิดนึงนะคะอันนี้ก็อยากจะมาบอกสำหรับคนที่ทำ YouTube มือใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า อย่าทำอะไรที่มันดูแบบมีพิรุธหรือว่าอย่าอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าแล้วจะทำอะไรได้แบบเอ้ยฉันต้องฉลาดกว่าระบบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่สามารถที่จะ manage ห้าร้อย กว่าล้าน account กับ manage ทุกๆอ่าหนึ่งนาทีอัปโหลดเนี่ยเท่ากับแบบหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยห้าร้อยล้านกว่านาที ซึ่งมันแบบมันเยอะมากๆนะคะ เขาทำระบบมาดีมาก คุณไม่สามารถที่จะไป cheating เขาได้นะคะ อยากจะแบบว่าบอกว่า เออ มันก็เป็นประมาณนี้ปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ ถ้ามีการฝากช่องฝากอะไร ถ้าระบบมันไม่เห็นว่ามันโอเค มันก็จะบล็อกให้อัตโนมัตินะคะ เพราะว่าเขาถือว่าเขาก็ไม่อยากเสียผลประโยชน์เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้แหละที่อยากจะเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอหน้าจะมาล้วงความลับช่องล้านซับนะคะ คอยติดตามกันนะคะว่าสตาร์จะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะเมาท์มอยเสร็จแล้ว <laughs> เกี่ยวกับเกี่ยวกับช่องหลัก ช่องรอง ช่องสอง ช่องดันอะไรที่คุณคุณแบบอยากจะรู้นะคะสตาร์ก็เลยอยากจะ มาเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณ Prism นะคะ Thank you very much for supporting my live stream นะคะ Prism อ่าเป็นแอปพลิเคชันที่ไลฟ์สดได้ในกรณีที่ไม่ถึง หนึ่งพัน subscriber นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย <laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ